Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับ ในรุ่น Premium ปี สองพันยี่สิบ ออกห้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับไมล์ สี่พัน กิโล สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมก๊อฟ DDS Confirm ครับ จากศูนย์รถยนต์ DDS Car Center ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถยนต์ผู้บริหารครับ Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับ ในรุ่น Premium ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ออกห้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ DDS จำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับ มาพร้อมกับไมล์ สี่พัน กิโล มาชมกันครับว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ มาเริ่มต้นตั้งแต่รูปโฉมและรูปทรงของเขาครับ ที่เปลี่ยนไปทั้งหมด Toyota Camry ในโฉมปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เปลี่ยนไปทั้งหมดตั้งทั้งคัน ต้องใช้คำนี้นะครับ ตั้งแต่รูปทรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น และเตี้ยลงครับ เพื่อให้ขับแล้วมีความสปอร์ตและเกาะถนนมากขึ้นครับ ออปชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้าครับ ที่มาเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ พร้อม Daytime Light Running และไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความส่องสว่าง และยังมีไฟตัดหมอกครับ ที่ยังเป็น แอล อี ดี เช่นกัน กระจังหน้าตัวโลโก้ของ Toyota ครับ ตัวนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไฮบริดครับ ที่มีขอบสีฟ้า และตัวนี้ฝังไว้ด้วยเรดาร์ครับ ทำงานพร้อมกับ Adaptive ครับ กันชนด้านหน้ายังมีความปลอดภัยหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ครับ มาทางด้านการขับขี่ครับ ล้อ ล้อคันนี้นะครับ เปลี่ยนล้อมาเป็นล้อของ Enkei นะครับ ขอบ สิบแปด สวยงามครับ ยางใหม่พร้อมใช้งานครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับ พร้อมกับ Smart Keyless คันนี้เนี่ย Toyota เนี่ยให้เปิดได้แค่ประตูของคนขับนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของการขับขี่ครับ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ขับรถที่เวลาล็อกรถเนี่ย เปิดล็อกได้แค่ประตูเดียว ปลอดภัยต่อการโจรกรรม ทางด้านหลังครับ ทางด้านหลังสวยงามมากครับ อย่างที่บอกนะครับ โครงสร้างของ Toyota Camry รุ่นนี้เนี่ย เปลี่ยนโฉมไปทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะมีความ slope ครับ ทำให้มีความรู้สึกว่าลู่ลม ไฟท้ายเนี่ยมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ครับ ส่องสว่างครับ พร้อมด้วยกล้องกล้องตัวนี้เขาจะฝังไว้ตรงกลางนะครับของ Toyota เนี่ย กล้องถอยหลังเขาจะฝังไว้ตรงกลาง ซึ่งเวลาเปิดอ่ะเราก็อาจจะต้องมาทางนี้นิดนึงครับมันจะมีตัวเปิดด้านข้าง สำหรับห้องเก็บสัมภาระของ Toyota Camry รุ่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างมากนะครับ ใหญ่มากครับเพราะว่าได้เปลี่ยนเอาแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยลงไปฝังไว้ใต้เบาะของคนนั่งด้านหลังแล้วเลยทำให้ข้างหลังเนี่ยลึกเนี่ยผมก้มลงให้ดูนะ สุดตัวพอดีเลยเนี่ยถือว่าใหญ่มากครับใหญ่จริงๆ สปอร์ตสปอร์ตมากๆครับ และเข้ามาสัมผัสด้านในกับ Toyota Camry โฉมนี้กันครับ เริ่มจากภายในที่เป็นสีดำก่อนเลยนะครับกับสภาพรถ สี่พัน กิโลเนี่ยผมอยากให้ดูเริ่มจากขอบประตูเลยครับว่ารถเนี่ยผ่านการใช้งานมาน้อยมากหรือใช้คำว่าแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย เบาะนี่ยังดีสวยงามทั้งหมดครับ ออปชั่นด้านหลัง ด้วยคำว่า Premium ครับรุ่น Premium นี่เลยครับมีแอร์ด้านหลังนะครับ อ่ามีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่สำคัญครับคำว่า Premium มันอยู่ตรงนี้ครับ สามารถเปิดฟึบอ่าเปิดใช้งานแล้วนะครับ สามารถปรับแอร์ครับเรา ปรับแอร์โซนสามได้เลยหลังเราแยกความเย็นไว้เลยส่วนของเรา ม่านหลังไฟฟ้าครับเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยและยังมีบ้านม่านนี่ครับ ด้านข้างปิดอีก ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัวมาก ผมว่า แหมมันดูดีจริงๆแต่ว่าต้องเอาลงไม่งั้นมันมืด และยังไม่เท่านั้นยังไม่พอนะครับนี่ ยังสามารถปรับเปลี่ยนวิทยุด้านหน้าที่เปลี่ยนจากทางนี้ได้เลย เบาะ ปรับเบาะได้ครับ เราเป็นผู้บริหารครับนั่งต้องนั่งให้สบายนั่งไม่สบายอย่าเรียกผู้บริหารครับ นี่เป็นไง แล้วแบบนอนสบายมี headroom legroom ที่ดีแล้วก็ หัวหมอนเนี่ยผมชอบมากเลย Toyota ออกแบบมาดีมากเลยนะมีแบบ กันแบบเนี่ยเหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะถ้าเกิดเอาผาดเวลไฟก็เรียกกันหมอนมิกกี้เมาส์เนี่ยกันไว้ดีมาก ผมชอบครับผมชอบมากๆเลยว่า สำหรับ Camry โฉมนี้นี่ดีไซน์ออกมาสวยงามมากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันว่าถ้าไปอยู่ตรงผู้ขับขี่แล้วมัน Premium ขนาดไหน เริ่มจากข้างประตูเลยครับ ข้างประตูจะมีกระจกปรับไฟฟ้าออโต้สี่บานครับ เปิดปิดรถครับ กระจกมองข้างสามารถปรับพับอัตโนมัติและมีเบาะ memory สองจุดสามารถเซตเอาไว้ได้สองที่สำหรับผู้ขับขี่นะครับ และความสะดวกสบายของผู้ขับขี่อย่างหนึ่งก็คือเบาะไฟฟ้าครับ ที่สามารถปรับได้แปดทิศทาง ปุ่ม Start ครับ ที่เปิดและปิด ฝาน้ำมันและฝาท้ายนะครับ กันลื่นไถลไฟหน้าที่สามารถปรับเป็นระบบออโต้ได้ เรามาชมด้านในกันครับว่านั่งขับขี่แล้วมัน Premium ขนาดไหน เข้ามาสู่ด้านในนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ และคันนี้เนี่ย ด้วยออปชั่นภายในเนี่ย ได้มีการปรับเปลี่ยนไปหลายแบบมาก จากเมื่อก่อนนี้เนี่ย Toyota เนี่ยเลือกที่จะเอาการควบคุม display เอาไว้ข้างเดียวกับ Cruise Control แล้วก็ Cruise Control เนี่ยจะอยู่ด้านด้านล่างที่จะเป็นก้านๆ ตอนนี้สำหรับโฉมนี้เนี่ย Toyota เปลี่ยนมาแบบ ผมบอกเลยว่าดูดีมากนะ ซึ่งตอนนี้เริ่มจากโหมดการขับขี่ที่สุดยอดมากที่ใส่เข้ามาในตัวนี้ก็คือข้างขวาครับ เป็น Cruise Control ที่สามารถ เลือก Adaptive Cruise Control กะระยะได้ สาม ระยะ และเป็นการทำงาน Adaptive Cruise Control ที่มาจากเรดาร์กระจังหน้าเนี่ยครับ กะความเร็วกับรถคันหน้า สมมุติว่าพี่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันข้างหน้าวิ่งอยู่ร้อยเดียว รถคันนี้ก็จะไปจ่ออยู่ที่ร้อยหนึ่งแล้วก็กะระยะตามที่เราตั้งนะครับ หลังจากคันหน้าเถิบออก รถคันนี้ก็จะวิ่งกลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือการทำงานของ Adaptive Cruise Control และยังมีตัวเบรกฉุกเฉินให้ พร้อมกับกันออกนอกเลนนะครับ ตัวกันออกนอกเลนนี่ก็ช่วยในการขับขี่เยอะเยอะมากค่อนข้างเยอะเลยแหละ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัว ดู จอ command หรือจอ display ตรงนี้นะครับว่าตัวรถเนี่ยมี การขับขี่กินน้ำมันแบบไหน ตั้งค่าการใช้งานเปิดปิด ระบบ Adaptive Cruise Control สารพัดนะครับ เปิดปิดจากตรงนี้ก็มีการอ่านค่าทั้งหมดที่สามารถดูได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบาย เพราะว่าสามารถเลือกเป็นโหมดภาษาไทยได้แล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยยังใช้ยากสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็จะแบบงงๆมึนๆ แต่ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วใช้งานได้ง่ายมาก พวงมาลัยเนี่ย ก็สวยงามครับ มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติก็เลือกได้จากตรงก้านด้วยนะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนก็เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกัน โอเค เข้ามาสู่โหมด Entertainment ครับ จอเนี่ยของ Toyota ตัวนี้นะครับ มาพร้อม กับจอที่เป็นของ เจ บี แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล พร้อม Navigator ที่มาจากโรงงานครับ พร้อมกับลำโพง เจ บี แอล รอบคันเลยนะ คันนี้เนี่ย ลำโพง เจ บี แอล รอบคันเลย แล้วเครื่องเสียงเนี่ยใช้ง่าย ผมบอกเลย อันนี้คือเปิดโหมด Home ก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเข้าไปที่เมนูก็จะมีให้เลือกครับ จะเข้าแอปดู Navigator หรือไปเลือกอะไรเนี่ยมีให้หมดนะครับ ใช้งานง่ายไม่ยากครับ ระบบ Audio อ่า สามารถใช้งานกับ Apple CarPlay Android Auto สามารถใช้งานได้หมดนะ ง่ายๆเลยใช้งานไม่ยาก ที่สำคัญเนี่ยเขายังไม่ทิ้งความเป็นเขาเรียกว่าอะไร Entertainment สมัยก่อนนะ ก็ยังสามารถดู ดี วี ดี ได้ ผมว่าตรงนี้สำคัญนะ เพราะบางคนเนี่ยก็ไม่อยากจะเปิด YouTube หรืออะไรเงี้ย ก็เปิด ซี ดี ฟังเพลงชิลๆของเราอะไรเงี้ยนะครับ เลื่อนมา แอร์ครับ ระบบปรับอากาศตัวนี้มาพร้อมปรับอากาศ สาม โซนนะครับ สามารถแยกซ้ายขวาและด้านหลัง เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็น Premium ครับ ผู้บริหารสามารถปรับได้ต่างหากแยกออกไป แล้วด้านหน้าก็แยกได้ สอง ทั้งหมดเป็น สาม โซนนะครับ สามารถเลือกได้แล้วมีระบบนาโนด้วยที่ช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้น ความสะดวกสบายที่มีเพิ่มขึ้นมาแล้ววางได้ดูดีมากอีกอันหนึ่งก็คือ Wireless Charge ครับ Wireless Charge ตัวนี้วางไว้ในตำแหน่งที่สามารถวางได้ง่าย แล้วก็มี power Charge อีกตรงนี้ครับ เสียบได้นะครับ อ่า เกียร์อยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม เกียร์เครื่องตัวนี้ครับ ผมแจ้งเลยว่าสามารถใช้งานได้ทั้งหมด สาม ระบบนะครับ คือระบบ Eco ครับ Eco Mode Normal และ Sport ครับ สุดยอดจริงผมบอกเลย อี วี นี่ก็คือสามารถกดเปิดไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าระบบไฮบริดเนี่ยมันจะมีแยกระบบการทำงานของ อี วี ไว้ให้อยู่แล้วครับ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้า นี่ครับ เบาะลม เบาะลม นี่ครับ ปรับได้นะ ปิดได้ ซ้ายขวาเลย ถ้าอากาศมันร้อนๆ ขึ้นมาสักพักก็เปิดตัวนี้ช่วยเป่าเบาะลมด้านหลัง ก็ทำให้เราสบายมากขึ้น กระจกมองหลัง เป็นออโต้นะครับ ตัดแสงออโต้ และที่สำคัญครับสำหรับความสปอร์ตตัวนี้ ความสปอร์ตตัวนี้เลยครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับ ซันรูฟครับ มีทำไมครับ มีเพื่อความสปอร์ตครับ Sunroof One Touch จบครับนะและความสวยงามของภายในเนี่ย ผมอยากให้ดูอีกว่าตัวนี้มี Ambient Light ด้วยนะนี่เห็นไหม Ambient Light เห็นไหมมี Ambient Light ด้วย มันทำให้อารมณ์การขับขี่เนี่ยดีขึ้น ผมขอแจ้งนิดนึงในระบบการขับขี่ที่ ความเป็นสปอร์ตของเขาอะนะ ซึ่ง เขาได้ทดสอบกันมาเนี่ย ตัว normal เนี่ย ระบบ normal เนี่ย เวลาที่ขับขี่นี่จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ตัวเนี้ย เก้า วินาทีนะ โคตรแรงเลยนะ ผมบอกให้ แรงมาก เก้า วินาที ศูนย์ถึง ร้อย แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลา แปด วินาที ทำไมมันถึงแรงได้ขนาดนั้น รถคันนี้เนี่ย ผลิตมาเป็นเครื่อง สองจุดห้า พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ ปั่นตัวไฮบริดพลังงานไฟฟ้าเข้าไปใช้กับเครื่องเนี่ย เวลาที่สองอย่างตัวนี้ทำงานพร้อมกันเนี่ย แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะ ผมบอกให้เลย แล้วเวลาขับขี่เนี่ย ด้วยความทางตรงแรงๆแล้วยังไม่พอเนี่ย ยังมีสามารถปรับเปลี่ยนโหมดเกียร์มาเป็นที่พวงมาลัยได้ที่ Paddle Shift ด้านหลังเนี่ย Paddle Shift ด้านหลังสามารถปรับเปลี่ยนพวงมาลัยปรับเกียร์ได้เนี่ย สุดยอดมากนะ ผมบอกเลย สุดๆจริงๆ คันนี้ ไป เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันว่าขุมกำลังของเขาวางหน้าห้องเครื่องไว้สวยแค่ไหน ไปกันครับ เดี๋ยวไปเจอกัน และอย่างที่แจ้งกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับ เป็นระบบไฮบริด ห้องเครื่องตอนนี้นี่เงียบมากนะครับ มีระบบการปั่นของมอเตอร์อยู่ แต่ตัวเครื่องยังไม่ได้ทำงานนะครับ เครื่องตัวนี้มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าครับ การขับขี่นี่แรงบิดไม่ต้องพูดถึงครับ ระบบสปอร์ต normal หรือ Eco ใช้งานได้สบายๆครับ น่าใช้จริงๆ เป็นยังไงบ้างครับกับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ คันนี้ยังมีรับประกันกับ Toyota Thailand นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเอง ตอนนี้รถคันนี้วิ่งไปแค่ สี่พัน กิโลครับพี่ DDS จำหน่ายราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ประหยัดจากป้ายแดงไป สามแสน กว่าบาทครับ ป้ายแดงออกห้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แจ้งกันตรงๆครับ ออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาท พี่เก็บเงินดาวน์ไว้ในกระเป๋าได้สบายๆ และรถคันนี้มาพร้อมกับออปชั่นที่เป็นตัวท็อป พี่ไม่ต้องเสียเงินดาวน์ เก็บเงินไว้ใช้สบายใจ ใช้รถ DDS DDS รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ และไม่มีจมน้ำครับ ที่สำคัญที่สุดครับ DDS รับประกันเลขไมล์แท้ทุกคัน อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ซื้อรถกับ DDS ได้นะครับ สามารถโอนมัดจำเข้ามาได้เลย DDS ส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านพี่ ไฟแนนซ์ผ่านเก็บงานรถเสร็จส่งรถถึงจังหวัดที่พี่อยู่ครับ ยังไงสนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อเราได้ทางเพจ Facebook DDS Car Center Line at DDSCAR ครับ at sign DDSCAR เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ โดยตรง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด เจ็ด ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด เจ็ด ครับ รถคันนี้พี่ซื้อได้เลยครับ เพราะว่าผมก๊อป confirm เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ